ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะพามาดูต้นกล้าผักสลัดอายุได้ 3 วัน ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ ก็จะมีใบออกมาลักษณะแบบนี้ มี2ใบออกมาแบบนี้เลยนี่จ้ะ ต้นกล้าอายุได้ 3 วันนี่ กล้าอายุได้ 3 วัน เราเอาต้นกล้าปักลงฟองน้ำวันไหนเราก็นับ1วันวันนั้น ต้นกล้าจะอยู่ในถาดที่ลอยกินน้ำเปล่า แบบนี้ 7 วันจ้ะ เราก็เอาออกมาตากแดด รับแสงปกติเลยนี่จ้ะ รับแสงแดดอ่อนๆนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ ก็จะประมาณนี้เลยนี่ ก็จะอยู่ในถาดนี้ 7 วัน ลอยน้ำเปล่ากินน้ำเปล่าจะประมาณนี้ พอครบ 7 วันแล้วเราก็จะนำน้องไปลอยน้ำปุ๋ยกันจ้ะ ส่วนนี้จ้ะเพื่อนๆ ต้นกล้าที่ลอยน้ำปุ๋ยได้ประมาณ 9 วัน ก็จะมีใบ 3 ใบออกมาลักษณะนี้ ก็จะเห็นได้ชัดว่าอันนี้ก็คือเลดโอ๊กก็จะมีใบดำๆออกมาลักษณะนี้ ใบสีแดงออกมาลักษณะนี้เลย นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ น้องก็จะโตเร็วมากนี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊กอันนี้ก็จะเป็นฟิลเล่จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นคอสกับมินิคอส จะลอยแบบนี้เลย นี่เลยจ้ะ เราก็จะให้น้องอยู่ในกล่องนี้ กินน้ำปุ๋ย 7 วันจ้ะ กินน้ำปุ๋ย 7 วันประมาณนี้ พอครบ 7 วัน กินน้ำเปล่า 7 วัน กินน้ำปุ๋ย 7 วัน ก็จะครบ 14 วันแล้วเราก็จะเอาน้องไปลงปลูกในกล่องจริงนี่จ้ะ เราก็เอาน้องไปปลูกในกล่องจริงได้นี่จ้ะ เราเอาต้นกล้าลงปลูกเร็ว ต้นกล้าเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ทนต่อสภาพอากาศบ้านเรา เพราะว่าบ้านเราอากาศแปรปรวนมาก เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวก็ประมาณนี้เราก็ขอแนะนำว่าให้เอาต้นกล้าลงปลูกจริง ให้เร็วที่สุดจะประมาณนี้เลยนี่ จะประมาณนี้ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นผักที่เราเอาลงปลูกได้ประมาณ 2 วันนี่จ้ะ น้องก็กำลังโผล่พ้นออกมาจากถ้วยประมาณนี้เลยนี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ถ้าเกิดมี โต๊ะว่างกล่องว่างเราก็จะรีบลงปลูกเลย เพราะว่าน้องจะได้แข็งแรง อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่คอสเพราะว่าคอสจะมี ความเจริญเติบโตเร็วกว่าเพื่อนก็จะโผล่ออกมาเร็วกว่าเพื่อนจะประมาณนี้ นี่เลยนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเราเอาลงปลูกไปได้2 วันแล้วนี่จ้ะ จะเป็นลักษณะนี้เลยนี่ ลักษณะนี้ อันนี้ก็คือ เรา ผักสลัดอายุ 25 วันก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนี่จ้ะ นี่จะเป็นกรีนโอ๊กต้นกล้าเราจะไม่ค่อยเสมอกัน เพราะว่า เราไม่ได้คัดต้นกล้านะคะนี่ เราเอาลงปลูกเลยก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนต้นนี้10กล่องก็จะเป็นกรีนคอสนี่จ้ะ ก็จะเป็นกรีนคอสอันนี้เราเอา น้องปลูกลงวัน เอาน้องปลูกวันที่10เดือน1นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลยนี่ น้องก็จะเริ่มโตนี่ กรีนคอสเป็นผักสลัดที่โตเร็วมากๆนี่จ้ะ นี่จะมีลักษณะนี้รากก็จะสวยๆประมาณนี้เลย สวยประมาณนี้นี่ แล้วก็จะมีฟินเล่ ปะปนมา5ต้น นี่จ้ะ นี่มีลักษณะนี้เลย ก็เริ่มโตแล้ว รากก็จะ สวยๆประมาณนี้เลย เมื่อก่อนต้นนี้ก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันเพราะมีต้นมะละกอบังอยู่เราก็ได้ตัดต้นมะละกอออกแล้วก็ เราจะต้องดู รุ่นนี้ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรน้องจะยืดหรือเปล่าก็จะประมาณนี้ นี่ ส่วนคลิปนี้ก็จะพามาดูความเจริญเติบโตของผักสลัดแล้วก็ ต้นกล้าทางสวนของเราว่าอายุ 7 วัน 15 วันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า